สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel เองเนี่ยผมแล้วนี้นะฮะ Seven two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องไคจูหมายเลขแปดว่า Monster Number eight นั่นเองนะผมในมังงะตอนที่ สามสิบเจ็ด ช่วงนี้เนี่ยผมเข้าเว็บมังงะพัดนะเหมือนว่าเว็บมันจะแลค้างๆไงก็ไม่รู้คือเหมือนเข้าไป refresh เท่าไหร่แม่งก็ไม่มาไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะผมเลยอยากจะบอกว่าให้เราเข้าแอปแทนเพราะว่าตอนนี้แอปใช้งานได้ปกติเอาล่ะมาพูดถึงไคจูหมายเลขแปดกันดีกว่าไคจูหมายเลขแปดเนี่ยจากตอนก่อนเราโดนต้มสเละเลยคิดว่าตอนก่อนมาแน่สุดท้ายอาจารย์แม่งให้หน้าเปล่ามาหน้าเดียวนะ โอ้โหแม่งแบบหักหลังกันมากอะคิดว่าเอาละครับได้อ่านแล้วพฤหัสนี้สุดท้ายคืออาจารย์นี่งดแบบหักดิบกันเลยทีเดียวเข้าไปอ่านในมังงะคืออย่างเหวอเลยตอนที่สามสิบเจ็ดไม่มากลับเจอเป็นคำว่าตอน อี เอ็กซ์ แทนปัตโท Extra Episode ถึงกับหลายคนนี่คือเสียใจไปตามๆกันเลยตัดเข้ามาที่เนื้อหาในมังงะตอนนี้จากในตอนก่อนคาฟกาคือกระสอบทรายให้อิโซโจมตีฝ่ายเดียวและแล้วตอนท้ายของมังงะคาฟกาก็ได้ถูกควบคุมร่างพวกชาวต่างชาติในตอนแรกต่างแซวเพกกันว่าโถเว้ยมีทำไมว่าไคจูหมายเลขแปดอิโซแก่งขนาดนี้พอเจอมังงะตอนล่าสุดเท่านั้นแหละฝรั่งนี่คือกลับคำแทบไม่ทันเนี่ยแต่หลายคนเนี่ยก็ยังคงชมอิโซว่าขนาดนี้ก็เก่งแล้วที่สามารถต่อกรกับไคจูได้เพราะว่าอิโซนั้นเป็นเพียงแค่มนุษย์และการปะทะกันของไคจูหมายเลขแปดและอิโซมันคือการปะทะกันระหว่างเมกาไคจูสองตนนั่นคือหมายเลขแปดและหมายเลขสองและเหมือนว่าความได้เปรียบในตอนนี้จะตกไปหาไคจูหมายเลขแปดกับตอนท้ายของมังงะที่ไคจูหมายเลขแปดได้ขยายร่างนะคราวนี้เองรองผู้บัญชาการเนี่ยถึงกับตกใจเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้ความแข็งแกร่งของไคจูหมายเลขแปดนั้นเกินกว่าที่เขาทั้งคู่ได้คาดการไว้ส่วนคิคุรุในตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเธอกำลังดูการต่อสู้ของพ่อเธอแล้วก็คาฟกาอยู่ห่างๆในใจเธอเนี่ยได้คิดว่าคาฟกานั้นคือมนุษย์แต่ว่าในตอนนี้จากทั้งการต่อสู้และการคลุ้มคลั่งเองเนี่ยมันกลับกลายเป็นความหมายว่าคาฟกาในตอนนี้นั้นคือไคจูและในตอนนี้คาฟกาก็พยายามมากที่จะควบคุมร่างนี้อีกครั้งเพราะตอนนี้ไคจูร่างยักษ์ได้กระโดดต่อยอิโซอย่างรัวๆถึงแม้ใจของอิโซเนี่ยจะคิดว่าเขามาเพื่อทดสอบความกดดันของคาฟกาแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเริ่มกลับตาลปัตรหมดแล้วอิโซจึงได้โจมตีกลับโดยอาวุธที่ทำจากไคจูหมายเลขสองนั่นคือ เอฟ เอส หนึ่งพันสอง และจากการโจมตีนี้เนี่ยทำให้เรานึกถึงโฮชินะสังเกตจากในตอนก่อนโฮชินะเวลาเขาโจมตีอ่ะเขาจะมีกระบวนท่าของเขาในการควบคุมกระบวนท่าที่หนึ่งตัดอากาศคราวนี้อิโซที่โจมตีคาฟกาเนี่ยเขาก็มีกระบวนท่าด้วยเช่นกันลักษณะการโจมตีเนี่ยจะเป็นเหมือนกับการอัดพลังระเบิดเข้าใส่อาวุธ เอฟ เอส หนึ่งพันสอง และหลังจากนั้นจะเป็นการโจมตีด้วยระเบิดออกไปคือจากตอนก่อนเนี่ยอิโซอ่ะเขาโจมตีด้วยท่านี้มาแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่าในครั้งก่อนอ่ะมันเป็นการโจมตีด้วยหมัดเดียวไงแต่ว่าคราวนี้อิโซเนี่ยเลือกโจมตีสองหมัดแล้วเพราะว่าในคราวนั้นนะเขาหมัดคาฟกาเกินไปเว้ยคิดว่าหมัดเดียวเนี่ยก็น่าจะสามารถโค่นแกนหลักของไคจูคาฟกาได้แล้วแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นแกนหลักของคาฟกาก็ได้หายไปและในครั้งนี้อิโซจะไม่ประมาทตัวเขาเลือกโจมตีสองหมัดด้วยท่า Double Blast เพื่อหวังว่าจะสามารถทำให้คาฟกานั้นบาดเจ็บได้แต่ว่าช่างผิดคาดนักทันทีที่ควันของระเบิดได้หายไปคาฟกาก็ได้พุ่งตัวมาเข้าโจมตีอิซาโอะส่วนอิโซในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนจะเอาจริงมากขึ้นแล้วนั่นคือการปล่อยพลังโล่อย่างเต็มร้อยเข้ามารับการโจมตีของคาฟกาด้วยการป้องกันแต่ถึงแม้จะสามารถป้องกันได้แต่อิโซก็ได้เลือดออกอย่างสาหัสความต่างของพลังระหว่างไคจูกับมนุษย์เริ่มห่างมากขึ้นอิโซในตอนนี้เนี่ยในฐานะผู้บัญชาการเนี่ยเขาต้องหยุดคาฟกาซะตัวเขาจึงได้กะใช้ท่าไม้ตายซึ่งท่านี้มันคือท่าเดิมของไคจูหมายเลขสองซึ่งพลังทำลายของมันเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงมากด้วย และอิโซะก็ได้ชาร์จพลังงานด้วยการประกบหมัด ซึ่งแค่การชาร์จหมัดของอิโซะเนี่ยก็ได้เกิดประกายสายฟ้าแลบจนสายฟ้าได้ไปกระแทกคาฟกาและคาฟกาในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มบ้าหนักมากขึ้นเรื่อยๆอิโซะที่กำลังชาร์จหมัดอยู่เนี่ยก็ได้ถูกคาฟกาพุ่งใส่โจมตีด้วยพลังเสียงและอิโซะก็ได้ถูกกระแทกจนลอยตัวและคาฟกาก็ได้จับร่างของอิโซะกระแทกกับกำแพงคือจากฉากนี้เนี่ยทำให้เราได้ทราบว่าไคจูหมายเลขแปดอ่ะมันแข็งแกร่งจริงเว้ยแต่ว่าคาฟกายังไม่สามารถดึงพลังออกมาได้อย่างเช่นตอนที่โฮชินะปะทะกับไคจูหมายเลขแปดอ่ะในตอนนั้นคือแบบโฮชินะแม่งไม่ได้เก่งอะไรเลยขนาดนั้นน่ะแต่ว่าคาฟกายังเสียท่าเลยเอาจริงนะถ้าเกิดคาฟกาเป็นแบบคาฟกาในร่างคลุ้มคลั่งอ่ะที่แบบขยายร่างตัวเองได้คือยังไงซะโฮชินะเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถทำอะไรได้หรอกและตอนนี้คือแบบพ่อตากากเลือดอย่างแรงอ่ะด้วยการจับกระแทกกำแพงด้วยหมัดของคาฟกาคือในตอนนี้ใจคาฟกาได้คิดแค่ว่าแบบนี้ผู้บัญชาการแย่แน่ส่วนอิโซในตอนนี้นี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะค่อนข้างบาดเจ็บสาหัสมากผมเริ่มสงสัยแล้วว่าในตอนแรกอ่ะจะเห็นได้เลยว่ามีทหารหลายคนมากเลยนะที่เข้ามาพร้อมกันอ่ะแต่ในตอนนี้คือแบบมันไปไหนหมดแล้ววะหรือว่าการปะทะกันระหว่างไคจูสองตัวเนี่ยมันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าทหารที่กำลังคุ้มกันอยู่เนี่ยรับลูกหลงเลยเหรอแต่ว่าถ้าเกิดถามผมนะผมคิดว่าในตอนนี้เนี่ยทหารทุกนายที่ได้มาในตอนแรกเขากำลังรอฟังคำสั่งอยู่เพราะว่าถ้าเกิดการต่อสู้ครั้งนี้มันคือการทดสอบกันอ่ะมันก็ไม่จำเป็นนะที่ต้องให้ทหารแบบพวกคนอื่นอ่ะเข้ามาต่อสู้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยตอนนี้คาฟก้ากำลังคลั่งอยู่ถ้าเกิดเข้าแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามีโอกาสตายสูงแน่นอนคืออย่างแรกเลยคืออิโซเนี่ยเขามีชุดของไคจูหมายเลขสองดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะแข็งแกร่งกว่าชุดปกติถ้าเกิดแบบเอาทหารแบบกะโหลกกะลามามาปากกระป๋องมาผมว่าโดนทีเดียวตายห่าและให้ตายเถอะในขณะที่คาฟก้ากำลังโจมตีพ่อตายอยู่เนี่ยคิโครุเนี่ยกำลังยืนมองทั้งพ่อเขาแล้วก็คาฟก้าสีหน้าเขาในตอนนี้เนี่ยเริ่มใจไม่ดีแล้วคือพูดว่าไงอะจากตอนแรกเขาก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วล่ะตั้งแต่คาฟก้าถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวพอกลับมาคราวนี้พ่อดันถูกโจมตีบ้างและโจมตีถึงขนาดที่ว่าอิโซสาหัสเลยอะคาฟก้าเนี่ยจึงได้หันไปมองหน้าคิโครุตัวคาฟก้าจึงได้คิดว่าเชียแล้วกูนี่ฉันกำลังฆ่าพ่อคิโครุต่อหน้าของคิโครุอย่างนั้นเหรอคือคำพูดนี้เนี่ยอยู่ในใจคาฟก้าแต่ความจริงแล้วคือกลับกันมากเพราะตอนนี้คาฟก้าได้จับเหวี่ยงพ่อตายอย่างแรงคือจับเป็นไม้ปิงปองแล้วก็ฟาดพื้นฟาดพื้นฟาดพื้นน่ะนึกว่าตีแป้งโรตีคือแบบตีไม่ยั้งอ่ะเอาจริงนะอิโซะมึงรอโรงพยาบาลเถอะมึงควรจะกระดูกคอหักไปแล้วอ่ะคือแบบโจมตีแรงมากอ่ะเข้าใจแหละจากตอนก่อนอิโซะพูดเองเลยว่าถ้าเกิดไม่ใช่ร่างนี้ที่เป็นร่างไคจูหมายเลขสองอ่ะคนปกติถูกขนาดนี้ตายแน่นอนอันนี้คือแรงกว่าเดิมอีกตอนก่อนคือรัวหมัดถูกไหมคราวนี้คือจับขาแล้วก็ฟาดฟาดฟาดเอาจริงนะอิโซะในตอนนี้เนี่ยสมควรตายมากแต่ลองคิดกลับกันถ้าเกิดอิโซะตายเนี่ยคาฟก้าในตอนนี้นี่คือเป็นแพ้แน่นอนแหมก็เล่นฆ่าต่อหน้าต่อตาประชาชนอย่างนี้ในขณะที่คาฟก้าร่างไคจูกำลังจับพ่อตาตีพื้นอยู่เนี่ยคาฟก้าในจิตใจถึงกับเหวอเชี่ยหนักกว่านั้นคือคิโครุคิโครุในตอนนี้คือถึงกับอ้าปากค้างพ่อฟาดแรกไม่เป็นไรฟาดต่อไปหัวหายและตอนนี้คิโครุเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าจากในตอนแรกพ่อเขาว่ากะประหารคาฟกาถูกไหมแต่ว่าคิโครุเนี่ยเป็นลูกและคิโครุเนี่ยก็ได้พูดไปว่าคาฟกาเคยช่วยชีวิตเขาไว้และบวกกับที่เธอไว้ใจคาฟกาทำให้ในตอนนี้พ่อคิโครุเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนความคิดและการปรับเปลี่ยนความคิดของอิโซะก็นำมาซึ่งความตายของเขาและเหมือนว่าในตอนนี้คิโครุเนี่ยจะเริ่มโมโหตัวเองแล้วตัวเธอได้คิดในใจแค่ว่า ตัวฉันคือหนึ่งคนที่ได้สังหารเขาคำนี้หมายถึงอะไรคำนี้หมายถึงว่าอิโซเนี่ยกะฆ่าแต่แรกแล้วแต่พอถูกคิโครุพูดเนี่ยตัวเขาก็ได้เปลี่ยนใจและถ้าเกิดอิโซตายเพราะสิ่งนี้แล้วก็นั่นเท่ากับว่าคิโครุคือหนึ่งคนที่ได้ร่วมฆ่าพ่อเขาและแล้ว skill มิตรภาพก็เริ่มทำงานเขาได้นึกถึงในวันที่เขาได้คุยกับคาฟกาคาฟกาที่เขารู้จักเป็นคนใจดีมากฉะนั้นแล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าพ่อเธอเนี่ยจะบาดเจ็บสาหัสปางตายมากแค่ไหนตัวเธอก็ขอมั่นใจและเชื่อใจในคาฟกาโถไอ้ลูกทรพีไอ้ คิดได้ไงอ่ะคือในความจริงนะในโลกแห่งความจริงอ่ะมันเหมือนกับคนหลงผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่แบบมั่นใจในมิตรภาพมากมั่นใจในเพื่อนมากเหมือนหลงระเริงในแสงสีอะไรอย่างเงี้ยเห็นพ่อบาดเจ็บตายต่อหน้าก็ยังคงมั่นใจในคาฟกานี่แหละนะชูอิชะเมื่อคิโครุมั่นใจอย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวเธอจึงได้พูดออกไปว่าอย่าไปแพ้ให้กับ monster อย่างนั้นสิไอ้เจ้าโง่เอ้ยส่วนตัวผมเป็นคาฟกาแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงดีวะตัดมาที่ข้างในของคาฟกากันบ้าง คาฟกาในตอนนี้ก็สามารถปลดผนึกจากการถูกผนึกได้ และคาฟกาก็ถูกไคจูจิ๋วแดกเข้าไป จนตอนนี้คาฟกาเนี่ยอยู่ในร่างกายของมัน ตัวคาฟกาจึงได้คิดว่าเวร ไอเวรเอ้ยตัดมาที่การต่อสู้กันบ้าง ในตอนนี้อิโซเนี่ยเรียกได้ว่าหมดแรงแล้วล่ะ อิโซก็ได้พูดออกมาว่าฉันเคยมีความหวังเรื่องแก แต่ว่าตอนนี้มัน และก็ได้ตัดไปที่ในใจคาฟกานะตอนนี้คาฟกากำลังหมดสติลง และแล้ววินาทีนั้นก็มาถึงวินาทีที่พระเอกได้นึกถึงหมี ซึ่งเธอก็คือมีนานั่นเองเพื่อนรักในวัยเด็ก และจากคำพูดนะตอนนั้นมีนาก็ได้พูดออกมาว่าฉันน่ะจะรอเธอเสมอคาฟกาเรียกได้ว่าจากการถูกอิโซต่อยแล้วต่อยอีก จากการถูกคิโครุเรียกสติก็ยังไม่เพียงพอนะตอนนี้คาฟกาสามารถดึงสติตัวเองได้ จากเพียงแค่การนึกถึงใบหน้าของมีนาเท่านั้นเฮ้ยผมมาทีมคิโครุนะเว้ยไม่ใช่ทีมมินะบอกไว้ก่อนเลยผมชอบให้คาฟกากินเด็กๆเดี๋ยวรอดูอีกไม่นานเปลี่ยนใจตอนนี้นึกถึงใบหน้าของมีนานะอีกไม่นานหรอกจะนึกถึงใบหน้าของคิโครุแล้วเก่งขึ้นคอยดูแล้วก็ตัดเข้ามาที่ภายนอกกันบ้างหมัดของไคจูหมายเลขแปดที่กำลังพุ่งมาหาอิโซก็ได้หยุดนิ่งและหมัดมันนั้นก็ได้พุ่งใส่ตัวคาฟกาเองกับเสียงของคาฟกาที่สามารถกู้สติกลับมาได้คาฟกาได้พูดออกมาว่าตัวผมไม่ใช่ไคจูผมคือฮิบิโนะคาฟกาพร้อมกับยิ้มมุมปากใส่อิซาโอะและมังงะก็ได้ตัดจบลงไปส่วนตัวผมแล้วมองว่าถ้าเกิดผมเป็นอิซาโอะนะมึงยิ้มเหี้ยอะไรในตอนท้ายว่าอยากจะซัดหน้าสักทีอะเล่นกูซะน่วมเลยยังมีหน้ามายิ้มอีกและได้พูดออกมาว่าฉันคือฮิบิโนะคาฟกาคือหน้าหมั่นไส้มากซึ่งผมเป็นพ่อตานะอยากจะซัดสักทีอะใส่แก้มมาแบบ ไอ้ลูกเขยและคำพูดในตอนท้ายของมังงะก็ได้เขียนไว้ว่าเพื่อรักษาสัญญาเขาจะกลับไปเอาจริงคือเป็นอย่างที่ผมคาดเดาไว้เป๊ะเลยจากมังงะในตอนก่อนนะลองไปดูดิผมพูดยังไงก็เป็นอย่างนั้นเป๊ะๆเลยคือถ้าเกิดไม่เป็นมินาก็คิโครุนั่นแหละผมว่าส่วนมากพระเอกในมังงะเนี่ยถ้าเกิดไม่เป็นเรื่องเพื่อนก็เป็นแบบพวกพระเอกติดหมีอ่ะอย่างเช่นหมีของคาฟกาเนี่ยก็จะเป็นคิโครุมินะแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนก็จะเป็นอิจิกาวะเรโนในมังงะตอนนี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะผมเริ่มเจ็บคอแล้วพูดไปพูดมาคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ